สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ NIA เปิดเวทีใหญ่ระดับประเทศ t a าร์ p อั a i l a n d l e a ล u กปีที่เ็แสวหาสุดยอด Start u อัระดับมหาวิทยาลัยทั่วไทยปีนี้เปิดรอบคัดเลือกใน4ี่ภูมิภาคภาคเหนือที่เชียงใหม่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่นครราชสีมาภาคใต้ที่สงขลาและภาคกลางตะวันออกที่กรุงเทพพร้อมประกาศผลสุดยอดส Start ์ p อั a i l a n d l ด League ภูมิภาคสุดท้ายภาคกลางตะวันออกโดยมีดรกฤษภกาบุญเฟืองรองผู้อำนวยการด้านระบบนวัตกรรม NIA เป็นประธานมอบโลกเกียรติยศและคุณนาตยามนทีรารองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจลูกค e ้า SME Start Up ธนาคารอมสินเป็นผู้มอบเงินรางวัลพร้อมชวนร่วมลุ้นและเชียร์แชมป์จากทุกภูมิภาคที่เข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นสุดยอดแห่งปีในการแข่งขัน Start Up Thailand League 2023ระดับประเทศในปลายเดือนกรกฎาคมนี้ก็โครงการ s t a h a i l a n d League นะคะก็เราจัดมาตั้งแต่ปี2 5 6 0ปีนี้ก็เป็นปีที่6นะฮะที่เราตัดเข้ามา ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเราเห็นแล้วว่าจากการแข่งขันประกวดทั้งหมดตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยมี28มหาวิทยาลัยทั่วประเทศเข้าร่วมแต่ปีนี้มากสุดป,ประวัติการก็คือประมาณ48มหาวิทยาลัยทั่วประเทศในการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะมีการ pitching ชชในแต่ละภูมิภาคได้ผู้ชนะเลิศข,ของแต่ละภูิภาคซึ่งวันนี้เป็นของภาคกลางและภาคตะวันออกซึ่งได้ผู้ชนะเลิศแล้วแต่ท้ายทีส่สุดจากการประกวดเหล่านี้เนี่ยเราจะได้ไอเดียจากน้องๆติสิทธิ์ทุสามากมายนะแต่มันจะมีอยู่ประมาณร้อยทีม ที่จะเข้าไปสู่กระบวนการที่เราจะให้เขาทำโปรไท์แล้วก็มาเดโมเดจะไปจัดวันที่25กระกฎาคมซึ่งจะเป็นช่วงหนึ่งที่น้องๆได้เอาไอเดีย,ยต่างๆเนี่ยมาลองลงมือปฏิบัติให้เป็นต้นแบบจริงๆแล้วมาทําเป็นเดโมเดให้คนมาเห็นจริงๆแต่ท้ายที่สุดนะสิ่งที่เราคาดหวังจากทั้งหมดนี้เนี่ยที่ผ่านมาโครงการของเราเนี่ยไม่ได้เพียงแต่เอาน้องๆเข้ามาในกระบวนการของการฝึกอบรมที่จะเป็นผู้ประกอบการแต่เราได้มีการฝึกบรรดาอาจารย์ในมหาวิทย,ยาลัยต่างๆนะให้สามารถมีความรู้ทักษะในการพัฒนาน้องๆฉะนั้น น้องๆอาจจะเป็นนักที่ศึกษาที่ไหนก็ได้อาจจะไม่ได้เข้าหลีกในปีนี้แต่อาจจะไปปรึกษาอาจารย์ในมหาวิทยาลัยทั้ง48มหาวิทยาลัยเพื่อใช้ไอเดียของหลีกเข้าไปช่วยก็ได้แต่สำคัญที่สุดนะเราอยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนว่าเมื่อเราได้มาอยู่ในซถาบเนหลีกแล้วเนี่ยสิ่งที่ทางสมนักงานนวัตกรรมแห่งชาติคาดหวังสิ่งที่พี่ให้ว่าพี่เต้ก็คาดหวังเหมือนกันก็คือน้องๆสามารถเป็นผู้ประกอบการที่แท้จริงจดทะเบียนบริษัทหรือทําธุรกิจมีไอเดียดีๆสิ่งเหล่านี้ สาเหตุทําไมที่เราต้องบอกว่าต้องการเน้นย้าอยากให้มีการทําธุรกิจจริงนั่นคือสิ่งพิสูจน์นะว่าสิ่งที่น้องทํามันสามารถเป็นจริงได้และทําธุรกิจให้มันเกิดขึ้นได้ตัวสํงงานักงานนวัตรกรรมแห่งชาติเราเนี่ยเราก็มีตัวกลไกต่างๆทั้งการเงินและที่ไม่ใช่การเงินในการช่วยน้องๆให้สามารถเป็นผู้ประกอบการอย่างแท้จริงอยู่แล้วค่ะก็ <c oughs> จริงโครงการนี้เราอย่างที่รัฐมนตประกาศพูดนะครับเราอยากต่อยอดน้องๆที่ แม้วันนี้ชนะเลิศหรือไม่ชนะเลิศเนี่ยน้องๆก็สามารถที่จะเอาไอเดียมาตั้งเป็นบริษัทได้แล้วเราก็จะมีการสนับสนุนต่อยอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ปรึกษาเมนทอร์นะครับที่จะทําให้ไอเดียของของน้องเองเนี่ยมีความแหลมคมมากขึ้นมีความเปไปเด้เชิงธุรกิจมากขึ้นนะครับแล้วก็จะคะแ่งขันในครั้งนี้เองเนี่ยเราจะคัดเลือก100แล้วก็ภายในหนึทีมเนี่ยเราก็จะมทีที่ปรึกษาลงไปช่วยเหลือด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ทําปรับปรุงไอเดียเริ่มต้นณวันนี้แล้วก็มาโชว์อีกครั้งหนึ่งในวันที่25กรากคม ก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่าใครก็ตามที่สนใจเนี่ยไปดูผลงานน้องๆได้นะครับแล้วก็ผลงานน้องเนี่ยใครบริษัทไหนอยากจะมาเป็นพาร์ทเนอร์ด้วยหรือจะเป็นลูกค้าก็สามารถมาพูดคุยมาช้อปปิ้งกันได้นะครับก็หวังว่าจะสามารถเป็นการต่อยอดให้กับน้องๆด้วยในอนาคตครับผมเรากำลังจะบอกว่าหลังจากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยเหตุการณ์นั้นท้าทายทุกบริษัทขนาดกลางขนาดใหญ่รวมถึงน้องๆที่เป็นสตาร์ทอัพแลเลีดแล้วก็สตาร์ทอัพด้วยแต่ที่ความที่เรารู้อย่างหนึ่งว่าสตาร์ทอัพเนี่ยมันมีระบบของการท ก็รีมานจเมนต์อยู่แล้วฉะนั้นเขามีการปรับตัวค่อนข้างไวกับสถานการณ์ของการที่เกิดโควิดที่เกิดขึ้นฉะนั้นเขามีการปรับมาจากสถิติที่เราดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าสตาร์ทอัพเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจวิสิตโมเดลรูปแบบใหม่ต่อกไลฟสไตล์รูปแบบใหม่ได้ดีขึ้นฉะนั้นถามว่าสตาร์ทอัพมีปัญหาอะไรกับเรื่องของสังกรารที่เปลี่ยนแปลงไหมปรากฏว่าเขาเป็นหนึ่งกลุ่มที่เปลี่ยนได้ไวและสามารถกลับพลิกฟื้นธุรกิจ และบางรายโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของอินชูรันเรื่องของฟินเทคเรื่องของเฮลท์เรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องของเกษตรอาหารแ,<ม>และการแพทย์กลับกลายเป็นจุดหนึ่งที่สามารถเติบโตได้มากกว่าเดิมซะอีกจากสถานการณ์ตรงนั้นค่ะที่สิทธทั้งสาส,สนใจค่อนข้างจะมากนะคะจาก48มหาวิทยาลัยทั่วประเทศเราเห็นเแล้วว่าการประกวดไอเดียปีนี้เนี่ยน้องๆส่วนใหญ่เนี่ยโฟกัสอยู่3กลุ่มกลุ่มแรกก็คือกลุ่มของเกษตรแล้วก็อาหารแน่นอนที่สุดเราเป็นประเทศที่เน้นเรื่องของแอดเชคกกับเรื่องของฟู้ดเทคอยู่แล้วนะ กลุ่มที่2จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกไลฟ์สไตล์ก็คือใช้ชีวิตความเป็นอยู่เกี่ยวสิ่งต่างๆเหล่านี้ฉะนั้นสิ่งต,ง,ตงต่างเหล่านี้เนี่ยเราจะเห็นว่ากลุ่มสองอุตสาหกรรมที่ทําด้านนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ตอบโจ์แล้วก็สามารถทําให้ตอบสถานการณ์ในปัจจุบันและกลุ่มที่3ที่เข้ามาก็คือกลุ่มเรื่องของการแพทย์เทเลเฮล t ์เทเลเมดการลดความเหลื่อมล้ําสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้มากขึ้นซึ่งบอกได้สเสีเลยว่าโจท์ทั้ง3อย่างหรือว่าสิ่งที่เขามุ่งเน้นแสดงให้เห็นว่าตัวของ Start Thailandland หรือตัวขอองงนน้านีทย มีความสนใจในการที่จะแก้ปัญหาของประเทศไทยทั้งในทางเศรษฐกิจแล้วก็ทางสังคมคระก็เราจะมีการต่อยอดคืออยากจะให้น้องๆได้เข้าสู่กระบวนการ mentorship ก็คือจะมีที่ปรึกษาให้<ม>นะครับเพราะว่าไอเดียว,วันนีอ้อาจจะต้องมีการปรับไฟจูนใ,ให้มีความเป็นไปได้ในเชิงธุรกิจมากขึ้นอันทนี่สองนะ<ม>ก็เข้าสู่การที่จะเป็นการหาระดมทุนนะครับเพื่อเริ่มทำา r ร t o t เริ่มทำธุรกิจอย่างจริงจังนะครับซึ่งก็มีแหล่งเงินทุนเยอะแยะมากมายและกรบวนการหนึ่งที่เราพัฒนาอยู่ก็คือ Angel Investor พยายามจะพัฒนา Angel ด้วยแล้วก็ให้ Angel เนี่ยได้มาเจอน้องๆเพื่อที่จะมาลงทุนในช่วงการเริ่มต้นธุรกิจด้วยนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญมากๆเลยคือหลังจากนี้เราก็จะพาไปออกสู่ตลาดด้วยแล้วก็มีโครงการต่อยอดที่เรียกว่า o u t h Thailand m a r k e t p เพ c e นะครับเพื่อที่ให้น้องๆเนี่ยได้มีออลปรอไทป์กอบสิ่งต่างๆที่พัฒนาออกมาแล้วเป็นธุรกิจสามามรถ ออกสู่ตลาดที่เป็นแมสมากขึ้น B2C หรือ B2B ต่อไปในอนาคตด,ด้วยซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเราไม่ได้มีแค่จบแค่โครงการซัพพลายเดลิกอย่างเดียวนะครับเราก็มีโครงการต่อย,ยอดเพื่อจะคาดหวังตามที่ดรตกิบประกาศบอกก็คือว่าให้น้องๆได้ทําธุรกิจได้อย่างจริงจังนะครับแล้วก็เติบโตได้ครับสตาร์ทอัพเป็นเครื่องจักรสาคัญของประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์บริษทขนาดใหญ่หรือจะเป็น s เอสตาร์ทอัพก็เป็นหนึ่งรายที่สามารถช่วยเอาเทคโนโลยีมาขับเคลื่อนทางด้านของเศรษฐกิจของประเทศได้ mm hmm. ก็หวังว่าจะเป็น อีกเครื่องจักรสาคัญที่เราสามารถทําให้เราผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงแบบนี้ไปได้นะครับแล้วก็สตาร์ทเองสามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายอุตสาหกรรมหรือชาเลนต์อะไรต่างๆที่กําลังเข้ามาเนี่ยเขาสามารถที่จะปรับแล้วก็เขาเรียกว่าแก้ขไปขปัญหาตรงนั้นได้นะครับคิดว่าจะเป็นปัจจัยสาคัญทําให้เราสามารถรอดผ่านเศรษฐกิจ ปัจจุบันตรงนี้ไปได้ครับในมุมมองของพี่พี่มองอว่าสตาร์ทอัพงคืออนาคตของประเทศไทยอยู่นะคะฉะนั้นอนาคตของเราเนี่ยขึ้นอยู่กับน้องๆนักศึกษาที่เป็นวันนี้แหละว่าในอนาคตไม่แน่ไม่มีใครเป็นสตาร์ทอัพโฟลเวอร์เป็นสตาร์ทอัพเสร็จปุ๊บเลสฟันในตลาดหลักทรัพย์ได้ในที่สุดอนาคตคุณก็อาจจะเป็นนักเสนาัไพและในที่สุดคุณจะเป็นราเธอฮูดอาจจะมาช่วยน้องๆที่เ mm hmm. ติบโตในอนาคตได้ฉะนั้นบอกแล้วนะว่าัศนัตรของการเป็นผู้ประกอบการสตาร์ทอัพคือแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองคะ่ะ